I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나나 봐.
สวัสดีครับ วันนี้พามาเจอกับไผ่ลายพระนายนะครับ ซึ่งไผ่ตัวนี้ค้นพบเมื่อ หก ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีการเผยแพร่ ออกไประยะหนึ่ง และเขาเป็นดอกนะครับ ซึ่งทางเราก็หยุด หยุดเผยแพร่หยุดจำหน่ายนะครับ แล้วก็สังเกตพฤติกรรมนะครับแถวนี้เขา เมล็ด ตกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งไม้ตัวนี้ก็หลายๆคนรู้จัก นะครับ เป็นไผ่ลายพระนาย อยู่ในสกุลของไผ่ผากใจกันตัวกลัวนะครับ ซึ่งผมเป็นคนค้นพบเมื่อหกปีที่แล้ว แล้วก็ พี่ขวัญใจเป็นคนตั้งชื่อว่าไผ่ลายพระนายนะครับ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆ นะครับ เป็นไผ่ผากนะครับ สังเกตดูคือ ลำของเขาเมื่อได้อายุสักประมาณปีหนึ่งนะครับ เขาจะเกิดลาย เกิดลายเป็นสีดำนะครับ ซึ่ง เนี่ยครับมาดู ดูใกล้ๆ ดูจากโคนเลยนะครับ นี่คืออายุปีกว่านะครับ ถึงจะเกิดลาย นะครับ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้าง เป็นไผ่ที่ น่าเก็บนะครับ เพราะว่าตกแต่งอะไรนี่สวยงามมาก ลำที่ว่า ตัดแล้วนะครับ ลำที่ตายเนี่ยครับ ดู ลายของมันจะไม่ทิ้งนะครับ ซึ่งไผ่ตัวนี้เนี่ย ออกดอกมาสักประมาณระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็กอที่เห็นนี่คือเป็นเมล็ดนะครับ ท่านสังเกตดูได้คือ ไม้ใหม่นะครับ ซึ่งลายของเขาค่อนข้างคมนะครับ บางกอก็ไม่เป็นนะครับ ส่วนบางกอก็ชัดมาก นะครับ ซึ่งดูตัวนี้ นะครับ นี่คือลาย ของไผ่ลายพระนาย นะครับ ชุดหลังมาแล้วนะครับ ชุดนี้ชุดหลังมาแล้ว นะครับ นะครับละแวกนี้คือเขาหมดเลย ความหลากหลายของเมล็ดตัวนี้นะครับ ยังมีค่อนข้างเยอะ นะครับ รุ่นหลังนี้มี หลายกอก็ออกมาลำใหญ่นะครับ ซึ่งดูดูกอนี้ก็ ตรงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่มาก นะครับ นี่ครับ ค่อนข้างใหญ่ สามสี่ นิ้วครับ นี่ครับ แล้วก็ความยาวก็เดี๋ยวจะแพลนให้ดูนะครับ นี่จากโคน นะครับ เกือบยี่สิบเมตร ครับเดี๋ยวเราจะลองตัดให้ดูนะครับ สักลำ ครับนี่คือลำที่เราตัดออกมานะครับซึ่งเข้ามาดูใกล้ๆครับ นี่เราล้างดูแล้วก็ ติดลายนะครับเดี๋ยวจะเปิดแผลดู นี่นะครับ คือเอกลักษณ์ของเขาคือสีดำเนี่ยที่ผิวเนี่ย ก็จะฝังลงไปข้างในนะครับ นะครับ ครับ คือลายเขาจะฝัง นะครับ ล้างให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ นะครับซึ่งเดี๋ยวจะเปิดแผลให้ดูมันจะดำเข้าไปข้างใน นี่ครับ